สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ ต่อจากนี้ไปจะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาราศีประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึงวันที่ 14 มิถุนายน ก็ดูเป็นแนวทางได้เช่นกันครับก่อนอื่นก็ต้องขอบอกกล่าวกันเช่นทุกๆครั้งว่าคำพยากรณ์ทั้งหมดนี้เป็นคำพยากรณ์โดยทั่วไป ไม่ได้เป็นการพยากรณ์ดวงใดดวงหนึ่ง บุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ภาพรวมโดยทั่วไป นับได้ว่าเดือนนี้ท่านชาวราศีพฤษภจะรู้สึกได้ว่าตัวเองผ่อนคลายในหลายๆอย่างที่ได้ผจญมากับความยุ่งยากลำบากบางอย่างในช่วงปลายปี 2566 จนมาถึงช่วงเดือนมกราคม 2567 บางเรื่องราวที่คิดว่าไม่น่าจะจัดการได้ ท่านก็จัดการได้สำเร็จด้วยดี บางอย่างก็คลี่คลายไปเองโดยไม่ต้องทำอะไร ก็นับได้ว่าท่านชาวราศีพฤษภต้องใช้เวลานี้ในการทบทวนบทบาทชีวิตของตัวท่านเองว่ามีจุดอ่อนจุดแข็งตรงไหน อย่างไรเสียในช่วงวันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้ เป็นวันตรุษจีน ท่านก็ควรถือเอาโอกาสนี้ปรับแนวทางชีวิตของท่าน เผื่อว่าท่านจะพบเจอสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบในวันต่อๆไปได้ครับ ในด้านการงานท่านที่ทำงานประจำเรื่องงานมันก็มีทั้งเรื่องที่ง่ายกับเรื่องที่ยากปะปนกันเข้ามา เรื่องงานที่ง่ายก็มีไม่มาก แต่เรื่องงานที่ยากก็รู้สึกว่าจะเยอะอยู่นะครับ ซึ่งเป็นงานที่ต้องใช้เวลาในการจัดการ ส่วนท่านเจ้าของกิจการงานอิสระและหลายท่านอาจจะได้งานหรือคำสั่งซื้อที่เป็นงานที่ผูกสัญญากันระยะยาวหลายงาน ก็ถือว่าดีครับ ทุกอย่างมีเสียมีได้ปนๆกันไปนะครับ แต่ภาพรวมก็ถือว่าดูดีครับ ในด้านการเงินท่านที่มีรายได้ประจำก็ใช้จ่ายเป็นปกติดีอยู่ ส่วนท่านใดที่มีช่องทางทำมาหากินนอกเวลา หรือผ่านทางช่องออนไลน์ ก็ลองปรับเปลี่ยนแนวทางหรือนำเสนอสิ่งใหม่ๆ สินค้าใหม่ๆ ท่านก็จะค้าขายได้กำไรดี ส่วนท่านเจ้าของกิจการงานอิสระ การเงินก็ถือได้ว่าได้เติบโตต่อเนื่องมาตลอดทั้งเดือนนี้ ก็ถือว่าสะพัดดีครับ รายจ่ายก็มีเข้ามาบ้างเล็กๆน้อยๆครับผม ในด้านความรักท่านที่มีคู่รักคู่ครอง อาจจะมีข้อโต้แย้งกันบ้าง ในเรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆแบบฟื้นฝอยหาตะเข็บ เอาเรื่องไม่เป็นเรื่องมาคุยกัน นี่แหละบันเทิงแน่ ก็ต้องขอแนะนำว่าบางเรื่องราวบางอย่างก็มองข้ามมองผ่านไปเถอะครับ มันก็ไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้น ในเมื่อชีวิตเราก็ต้องเดินหน้าต่อไปอยู่แล้ว ส่วนคนโสดอาจจะได้กลับมาคืนดีกับแฟนเก่าคนละเก่า หรือบางท่านอาจจะมีพวกพ่อไม้แม่ไม้มาสนใจที่จะผูกสัมพันธ์ด้วย ก็พิจารณาเอานะครับ ในด้านสุขภาพ อาจจะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากการทำงานประจำวัน เช่น การใช้เครื่องมือเครื่องไม้ เครื่องไฟฟ้าต่างๆ การใช้ยวดยานพาหนะ ก็ระมัดระวังอย่าประมาท มันก็จะบรรเทาผลหนักเป็นเบาได้ครับ คำพยากรณ์เสริมทั่วไป ท่านชาวราศีพฤษภท่านใดที่เกิดวันอาทิตย์ และหลายท่านมีเกณฑ์ที่จะปรับเปลี่ยนปรับปรุง บ้าน ร้านค้า สถานที่ทำงาน ออฟฟิศ รถ ลา หรือบางท่านอาจจะซื้อรถใหม่ ซื้อบ้านใหม่ หรือทำออฟฟิศใหม่ก็เป็นได้ครับ ท่านชาวราศีพฤษภท่านใดที่เกิดวันจันทร์ อาจจะมีข้อขัดแย้ง หรือมีปัญหาเรื่องการเงิน อาทิเช่น การเป็นเจ้าหนี้เป็นลูกหนี้ เจ้าหนี้บางคนอาจจะโดนลูกหนี้เบี้ยวหนี้ก็ได้ ลูกหนี้ก็คงจะโดนเจ้าหนี้ทวงถามแบบจัดเต็มก็เป็นได้เช่นกันครับ ท่านชาวราศีพฤษภท่านใดที่เกิดวันอังคาร ท่านอาจจะเกิดอาการเจ็บป่วยแบบกระทันหัน หรือเกิดอุบัติเหตุก็เป็นได้ครับ อันเนื่องมาจากตัวท่านเองที่เกิดความประมาทพลั้งเผลอในการใช้รถลาหรืออุปกรณ์ไฟฟ้า อุปกรณ์ในการทำงานของท่าน ท่านชาวราศีพฤษภท่านใดที่เกิดวันพุธ บางท่านมีเกณฑ์ที่จะปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับหน้าที่การงาน หรือได้รับมอบหมายงานที่มีความรับผิดชอบสูง หรือต้องเข้าไปดูแลคนเป็นจำนวนมาก ท่านชาวราศีพฤษภท่านใดที่เกิดวันพฤหัสบดี บางท่านอาจจะได้ไปร่วมกิจกรรม หรือร่วมพิธีกรรม ด้านความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่ท่านนับถือ หรือได้ไปปฏิบัติธรรม หรือไปในที่ที่เป็นโบราณสถานต่างๆ ท่านชาวราศีพฤษภท่านใดที่เกิดวันศุกร์ ท่านที่ยังโสดอาจจะได้พบเจอคนที่ถูกใจกัน หรือได้พบคนจากแดนไกลไปนาน แล้วได้กลับมาเจอกันใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าคนละเก่า รวมถึงได้พบเจอชาวต่างชาติก็เป็นได้เช่นกันนะครับ ท่านชาวราศีพฤษภท่านใดที่เกิดวันเสาร์ ท่านที่ว่างงานรองาน ก็จะมีผลตอบรับเข้ามา หรือได้รับการติดต่อในเรื่องงานเข้ามา บางท่านอาจจะรื้อฟื้นงานเก่าๆกลับมาทำใหม่ อาทิเช่นบางท่านอาจจะเคยทำการเกษตรมาแล้ว แล้วก็เลิกลาไปบ้าง พอมาถึงช่วงนี้ก็คิดที่จะกลับไปทำการเกษตรเช่นเดิม แต่เป็นการเกษตรแบบแผนใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในท้ายคำพยากรณ์นี้ทางช่องโบราณจารย์ก็ขอน้ำใจจากทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ